มาก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับสมอบีนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเรียกชันนะครับผมสำหรับตัวอย่างพีชเแบบเวอร์ชันสสายลมวัสันปลิตบานนะครับผมเมื่อกี้ก็ไปดูไลฟ์สดมาละของเวอร์ชัน4 4ตอนนี้ก็จะมาดูเป็นตัวอย่างแบบเป็นภาษาไทยที่มีซับไทยนะครับผมโอเคไม่รอช้าไปดูกัน Have you ever heard of Wu dancing? Liyue Harbor is always changing, so it is only fitting that lantern light should change in turn. Wu Show dancing is famous in Chunyu Vale. Performers might be invited to promote the opening of a business or to spread good fortune during a holiday season. Miss Serena is now one of my esteemed clients. Is that so? You're quite right, Miss some dim sum from the senior kiosk. My treat. Congratulations, I'll do it, Monty. A kite is always tied down, no matter how far. Believed we would see each other again. And of separation would finally end. Lantern Rite should be a day of reunion. I don't know, I don't remember. You chose a path without a future. Spare my innocent child. I alone am the source of this sin. ประมาณนี้ให้เขาไปกิจกรรมก็ไม่มีแล้วละอันนี้เป็นชุดใช่ไหมบลสฟ,า,ฟาเวอร์ดิวแบบูเรนชวายไลท์บาสซัมบ f a ส t ฟ o า,า,าเวอร์ดิว แกบุญเลิงแกสิราวก็ประมาณนี้เมื่อกี้เดี๋ยวย้อนไปหน่อยนะเมื่อกี้ผู้เถาบอกว่า อะไรนะคุณฟลนเรน,น,น่าเป็นลูกค้ารายใหญ่ของหัวหน้าโถงคนนี้เชื่อนะจริงหรือหลอกแล้วอันนี้คือเสียงฟูเรน่ามาพูดเองเลยต้องถามคือเป็นลูกค้ารูปแบบไหนเอาไปทำอะไรไอ้ขนาดทีน่น่าองใสัแต่ถ้าที่ดูแลก็คือ ไม่มีอะไรมากมายก็ดูสวยงามดีนะครับกมอยังไงก็รอแพทใหม่มาชุดชุดของสองวันนี้ผคงไม่ได้กดเพราะว่าไม่มีทั้งสอง,องตัวเลยโอเคเอาเป็นว่าไปเจอกันใหม่เนี่ยอันเนี้ยน่าสงสัยที่สุดอันเนี้ยน่าสงสัยที่สุดลงม,มากินข้าวด้วยกันได้ไง มันเชื่อมตลอดว่าเราต้องเล่นมักกอีกช่วยวานในการจากลาสิ้นสุดลงที่สุดเฮ้ยเดียต้องเราไปไปรอดูที่หน้าเกมเอาเปว่าไว้เจอกันที่หน้าเกมผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ